สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Classic car รถที่เอามารีวิวในวันนี้ เขาเชื่อกันว่าไม่มีวันหมดอายุ และบาง body มีราคาแพงมากกว่าตอนเป็นป้ายแดงไปเยอะแล้ว
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่างเวสเลค
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
Mercedes-Benz Classic สองแปดศูนย์ CE C หนึ่งสองสาม เป็นรถในกลุ่ม Exclusive Car หรือว่า E Segment ของทางค่าย Mercedes-Benz สัญชาติเยอรมัน โดยในกลุ่ม Classic Car จะเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และสิ้นสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มีทั้งหมด ห้า gen ครับ gen ที่ หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม gen ที่ สอง ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง gen ที่ สาม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้า ในปี หนึ่งเก้าหกแปด gen ที่ สี่ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า และ gen ที่ ห้า ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยใน gen ที่ ห้า ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ มันจะถูกแบ่งออกอย่างละครึ่งนะครับ ตัวโฉมก่อน Minor Change จะอยู่ในกลุ่ม Classic Car แต่หลัง Minor Change แล้วจะอยู่ในกลุ่ม E-Class ครับ ฉายาในบ้านเราชื่อแรกก็คือรุ่นไฟนอน ชื่อที่ สอง คือตาหวาน และตอนนี้ หนึ่งสองสาม ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Junior Classic Car ครับ มี body style ทั้งหมด หก แบบ หนึ่ง แบบ saloon หรือว่า สี่ ประตู สอง coupe สาม limousine สี่ estate หรือว่า wagon ห้า convertible และ หก แบบคัสซีครับ โดย หนึ่งสองสาม ที่ได้รับฉายาว่าไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าค่าเฉลี่ยของรถยนต์รุ่นนี้ ถ้าใช้งานต่อเนื่องนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตรได้อย่างสบายๆ โดยแค่บำรุงรักษาตามระยะทางเท่านั้น และจำนวนรถทั่วโลกมีมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคันครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mercedes-Benz Classic สองแปดศูนย์ CE สองจุดเจ็ด ลิตร gen ที่ สี่ รหัส C หนึ่งสองสาม โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และคันนี้จดทะเบียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน เวลาเปิดฝากระโปรงให้จับบริเวณด้านข้าง อย่าจับที่กระจังหน้าเปิดออกนะครับ เพราะจะทำให้มันอ้าออกหรือเขาเรียกว่าฟันเหยิน เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรง ขับ สอง ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร รหัส เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก สูบเรียง สิบสอง วาล์ว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สาม สปีดครับ ศูนย์ถึงร้อย สิบจุดแปด วินาที top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดห้า เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น twist beam ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ เอ บี เอส ยังไม่มีครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งเก้าห้า หกสิบ สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดห้า จนถึง หนึ่งเก้าห้า ปัจจุบันคันนี้ยังใส่ยางตามสเปคอยู่ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดห้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดแปด ยาว สี่จุดหกสี่ สูง หนึ่งจุดสามเก้า เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style coupe แพลตฟอร์ม C หนึ่งสองสาม แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด หกสิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ มาดูภายในกัน กุญแจเบนซ์ในยุคนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกระจกจะเป็นแบบ frameless design นะครับทำให้มุมมองมันดูโปร่งโล่งขึ้น และด้านหลังครับ กระจกหูช้างสามารถเอาลงได้ แต่รถแบบนี้พออายุนานมากๆ มันจะมีอาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งก็คือเสียงลมเข้าตัวรถครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุจะเป็นหนังเทียมหุ้มทั้งชิ้นครับ ปรับกระจกมองข้าง ด้านขวาจะเป็นแบบปรับมือนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นปรับด้วยไฟฟ้า ล็อกประตู ช่องใส่เอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้หกทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะ ปรับพนักพิงครับ ไม่มีแป้นพักเท้ามาให้นะครับ สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ไฟตัดหมอก เบรกมือ ล็อก ปลดล็อก ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นของแต่งโมโมตรงรุ่นลายไม้ครับ คอพวงมาลัยปรับทิศทางไม่ได้นะครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนและก้านสัญญาณไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านขวามือ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกแบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา น้ำมัน อุณหภูมิ น้ำมันเครื่อง ตรงกลางเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ขวามือเป็นวัดรอบและนาฬิกาเข็มครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง เรียบ หรู ดูดี ฟังก์ชันออปชันถือว่าครบครับในยุคนั้น ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุเป็น soft touch หนังตกแต่งด้วยลายไม้ครับ ช่องแอร์วางคู่กัน สอง ช่อง ปรับแรงลม ไล่ฟ้าด้านหน้า ปรับไฟหน้าสูงต่ำ เปิดปิดไฟห้องโดยสาร เปิดปิดซันรูฟครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อก ง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน อากาศภายในภายนอก ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้าย เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ สาม ระดับ ปรับอุณหภูมิทางด้านขวา วิทยุมีขนาดวันดินครับ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สาม สปีด สามารถจอดแปะได้ครับ สวิตช์ปรับกระจกมองข้างด้านซ้าย สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางมองเห็นได้ชัดเจน สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน ด้านหน้าเป็นบานปกตินะครับ ด้านหลังเป็นหูช้าง ช่องวางของกระจุกกระจิก พื้นด้านล่างเป็นหนังครับ ที่พักแขนจะติดกับเบาะข้างคนขับครับ ความรู้สึกในการเท้าดี วัสดุด้านในเป็นฟองน้ำ ด้านนอกหุ้มด้วยหนังครับ ระยะกับคันเกียร์ถือว่าดีมากครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุด้านนอกเป็นหนังเทียม ด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดี ระยะกับพวงมาลัยดีมากครับ เก๊เก็บของด้านหน้า ล็อกได้ครับ ด้านในลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ ตัววัสดุหุ้มด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิต ที่ฝาหน้าเป็นที่วางแก้วได้สองอันครับ และมีไฟส่องเก๊ะมาให้ด้วย กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ความกว้างกำลังดี ความยาวสั้นไปนิดนึงครับ ไฟสองห้องโดยสารด้านหน้า ม่านบังแดด วัสดุดีมากครับ ด้านนอกเป็นผ้าชนิดเดียวกับผ้าหลังคา มีกระจกสองหน้ามาให้ทางด้านซ้ายมือ ขนาดถ้าเปรียบเทียบกับตัวรถถือว่ากำลังดีครับ มือจับหลังคา มีมาให้สามอัน ผ้าหลังคาไม่ค่อยดีนักครับ เพราะว่าเป็นเหล็กแล้วก็บุกด้วยผ้าเลย ทำให้เวลาฝนตกเนี่ยเสียงมันดัง เนื่องจากว่าเป็นรุ่นท็อปเลยมีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยครับ เบาะที่นั่งคนขับนั่งดีมากครับ ปัจจุบันลุงก็ยังว่ามันนั่งดีอยู่เลย ตัววัสดุเป็นหนังเทียมนะครับ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเรา ตรงนี้เป็นหนังรู เพื่อช่วยในการระบายอากาศไม่ให้นั่งแล้วร้อนครับ บริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบ แต่ตัวเบาะแบนะครับ ตัวพนักพิงก็ไม่ได้ใหญ่หนาจนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งสบายมากครับ หัวหมอนดีมากครับ ปรับความสูงได้สามระดับ และยังสามารถปรับเอนมาด้านหน้ารับกับศีรษะได้ด้วยครับ ลุงชอบ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้หกทิศทางเช่นเดียวกันครับ เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะปรับพนักพิง ตำแหน่งเบาะต่ำสุดระดับสายตาลุงอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณ สอง นิ้วครับ legroom จุดที่แคบที่สุด สาม นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมาก เหยียดขาได้สุดทั้งสองเท้า และมีระยะห่างจากคอนโซล สี่ นิ้วครับ Headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้นครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือ เวลาเอากระจกลงทั้งหมดจะเป็นแบบนี้ครับ เลยทำให้ห้องโดยสารด้านในมันดูโปร่งโล่ง กระจกด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รถในแบบสไตล์คูเป้ ประตูจะยาวกว่าปกตินะครับ เพราะเขาเอาไว้เผื่อเบาะที่นั่งแถวสองเข้าออกสะดวกด้วย วิธีการเข้าเบาะแถวสอง กดปุ่มครับ แล้วพับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีช่องใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองช่องครับ จะมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้หนึ่งช่องครับ ไฟสองห้องโดยสารแถวสองอยู่ตรงนี้ครับ ม่านหลังเป็นของแต่งตรงยุคนะครับ ราคาสมัยก่อนไม่เท่าไหร่ แต่ราคาสมัยนี้ประมาณ สี่พัน บาทครับ เบาะที่นั่งแถวสองโดยรวมถือว่าดีครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคนั้นไม่ขี้เหร่และมันทำไว้สำหรับให้เด็กนั่งครับ ตัวเบาะและพนักพิงอยู่ในองศาที่ดี หัวหมอนสามารถปรับความสูงได้นะครับ แต่ตอนนี้มันติดม่านหลัง และสามารถปรับเอนมาด้านหน้ารับกับศีรษะได้ Headroom มีอยู่ประมาณ สอง นิ้วครับ Legroom เป็นศูนย์ครับ แต่พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีครับรางเบาะด้านหน้าสูง พอจะขยับเปลี่ยนอิริยาบถได้ ที่พักแขนไม่ใช่ดึงจากตรงนี้นะครับ ดึงจากด้านล่างครับ ใหญ่หนานุ่มสบาย ตัววัสดุเป็นหนังด้านในเป็นฟองน้ำหนานุ่มครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าอย่างแรก สามารถถอดออกทำเป็นเก๊ะวางของได้ครับ หัวหมอนไม่มีมาให้ พนักพิงแข็งนิดนึงครับ แต่ถือว่านั่งได้ดี ตัวเบาะดีมาก ที่เลวร้ายมีอยู่สองจุดครับ อย่างแรกก็คือเฮดรูมเป็นศูนย์ ถ้าขึ้นสะพานแรงๆกระแทกหลังคาแน่นอนครับ อย่างที่สองไม่มีพื้นที่วางเท้าเป็นของตัวเองครับ เพราะติดอุโมงค์พาวขับ ต้องแชร์พื้นที่วางเท้าเท่านั้น ตำแหน่งนี้โดยส่วนตัวลุงว่าไม่น่านั่งครับ แต่ถ้าต้องนั่งจริงๆ ลุงว่าน่าจะเหมาะกับเด็กมากกว่า ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยวิธีการไขกุญแจและกดครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด ห้าร้อยยี่สิบ ลิตรครับ เพียงพอต่อการใช้งาน ไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้นะครับ สามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ครับ ตามสไตล์ของรถในยุคนั้นนะครับ ฝาท้ายจะเปิดได้เฉพาะด้านบนเท่านั้น ทำให้เวลาเรายกของที่มีน้ำหนักจะค่อนข้างลำบากนิดนึง และหลายๆคัน แผ่นพลาสติกตรงนี้ชอบแตกครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่อยู่ข้างใต้ครับ สำหรับถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ทนทาน ตัวถังแข็งแรง ระบบไฟฟ้าไม่เยอะ ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก ใช้อะไหล่ร่วมกับตัว สี่ ประตูได้ครับ สอง อะไหล่เครื่องยนต์หาได้ง่าย แต่ body part แล้วแต่รุ่นนะครับ ราคาโดยรวมไม่แพง สาม ช่วงล่างมีความนุ่มนวล สมรรถนะการขับขี่ดี เบนซ์ยังไงก็คือเบนซ์ครับ สี่ เบาะนั่งสบายทั้งสองแถว ถ้าไม่ติดหัวหมอน นั่งแล้วไม่ร้อนครับ ห้า ราคามือสองใน body นี้ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี กลายเป็นรถสะสมไปแล้วครับ ข้อเสีย หนึ่ง หารถสภาพสมบูรณ์ของครบๆได้ยาก ส่วนใหญ่ปนกันมามั่วไปหมด สภาพดีราคาไม่ถูก สภาพถูกดูให้ดีๆ สอง ออปชั่นเทียบกับรถในปัจจุบันไม่ได้ ถ้าจะใช้ต้องเข้าใจข้อนี้ครับ สาม อัตราสิ้นเปลืองประหยัดแบบในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ ที่น้ำมันลิตรละ ห้า บาท สี่ โดยส่วนตัวลุงมองว่าไม่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าชอบบอดี้นี้จริงๆ การวางเครื่องถือว่าเป็นทางออกที่ดีครับ ห้า ระบบเกียร์แบบ สาม สปีดโบราณมาก การขับขี่รถอืดมาก ขับในเมืองลำบากครับ หก เวลาที่จะซื้อมือสองต้องดูให้ดี เพราะมีรถดัดแปลงจาก สี่ ประตูกลายมาเป็น สอง ประตูด้วย เวลาซื้อต้องเช็คเล่มและตัวถังให้ดีครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง ระบบสายไฟ กรอบ แตกตามภาษารถเก่า ช็อตลงกาว ทำให้เครื่องเดินไม่เรียบครับ สอง ระบบความร้อนควรทำให้จบครบในทีเดียว ไม่อย่างนั้นเวลาน้ำหายเครื่องฮีทขึ้นมาแล้วหัวจะปวดครับ สาม ระบบแอร์ เนื่องจากว่าเป็นรถที่มีอายุเยอะมาก โดยส่วนตัวลุงแนะนำให้แปลงเป็นระบบญี่ปุ่นดีที่สุดครับ สี่ ตัวถังเหล็กดีก็จริง แต่ผุครับ เนื่องจากว่ารถมีอายุการใช้งานมานานแล้ว ถ้าจะเลือกซื้อมือสองให้เน้นดูบอดี้เป็นหลักครับ ห้า วัสดุภายในเสื่อมสภาพ โดยเฉพาะรถที่เก็บสะสม หาช่างทำภายในที่ตรงยุคยากครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง ห้าถึงเจ็ด กิโลลิตร นอกเมือง แปดถึงสิบ กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลลิตร ถ้าเปรียบเทียบอัตราสิ้นเปลืองกับยุคปัจจุบันถือว่ากินเยอะมาก แต่ในสมัยนั้นค่าน้ำมันถูกครับ สำหรับคู่เปรียบในโฉมคูเป้ลุงนึกไม่ออกจริงๆครับ ใครที่นึกออกคอมเมนต์บอกลุงด้วยละกัน ราคามือหนึ่งในยุคนั้นลุงไม่ทันครับ แต่เขาบอกกันว่ามันอยู่ในราคาหลักหมื่นเองนะ แต่ราคามือสองณปัจจุบันตอนนี้ในโฉมสองประตูเริ่มต้นตั้งแต่ หกแสน จนถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท ขึ้นอยู่กับว่ารถสภาพดีมากน้อยขนาดไหนครับ กับ C หนึ่งสองสาม โฉมคูเป้ ถ้าใครชอบรถประเภทนี้ ลุงแนะนำให้ลองหามาใช้งาน หรือมาเป็นเจ้าของครับ เพราะตัวรถเองมีประวัติความเป็นมาน่าสนใจ และในเรื่องของค่าซ่อมค่าดูแลรักษายังไม่แพงนะครับ แต่อะไหล่เริ่มหายากมากขึ้น โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันไม่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันครับ เหมาะกับการเก็บสะสมมากกว่า ใครถือไว้ตอนนี้อีก หนึ่งถึงสอง ปีปล่อยออก ราคาขึ้นแน่นอน ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Mercedes Benz C หนึ่งสองสาม ความสุนทรีในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ครับ มันแล้วแต่ความชอบนะ แต่โดยส่วนตัวครับ เวลาที่ได้จับได้ขับ มันทำให้เรานึกถึงวัยเด็กครับ การใช้งานโดยทั่วไป ดีไหม ลุงบอกว่าดีครับ คุณยังได้ความนุ่มนวลในยุคนั้นอยู่ แต่ต้องแลกมากับด้วยค่าดูแลรักษานะครับ แล้วก็ต้องซ่อมบำรุงให้หนักอยู่พอสมควร กว่าที่จะเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เสา A นะครับ เสา C ไม่มีปัญหาครับ เคลียร์โล่งสบาย และพอมันเป็นแบบ frameless แล้วยิ่งชอบมากครับ อย่างเวลาขับเองเนี่ยจะชอบขับเปิดกระจกมากๆ ลองตัดสินใจกันดูครับ ตอนนี้ยังถือว่าพอจับต้องได้อยู่นะ แต่ว่าถ้านานไปมากกว่านี้ครับ ลุงว่าราคาจะจับไม่ไหวแล้ว